ชนเอ้ยชนกันมา
มาท้าประชันไม่ได้หวั่นได้กลัว
ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นได้กลัวชนเอ้ยชนวา ชนเอ้ยชนวาวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันให้นัว ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นได้กลัว ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นได้กลัวชนเอ้ยชนวา ชนเอ้ยชนวาวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันให้นัวดีครับท่านผู้ชม ให้เหมาะสมกับสมัย ในฐานะเป็นคนไทยก่อนวาดลวดลายรู้ทั่ว ต้องคารวะเจ้าของถิ่นมาหากินกันแถวนี้เผื่อไว้ก่อนหากโชคดี ฉันจะได้มีติดตัวการที่เล่นลำตัด
ทำไมอ่ะ
ต้องฝึกหัดกับครูเพลงไม่ได้เก่งกันมาเอง ไม่ใช่นักเพลงข้างรั้ว ต้องฝึกเหลี่ยมให้มีคม ให้เหมาะสมกับเป็นชายต้องรู้พุงรู้ไส้ รู้ตับไตกันชนทั่ว ต้องรู้เองรู้ค่า ต้องรู้หน้าต้องรู้ใจ ต้องรู้ว่าแม่สาวๆหน้าใส ว่าคนไหนไม่มีผัว ไม่มีกันทั้งหมดเลยเหรอ ว่าคนไหนไม่มีผัว ขอโทษเถิดแม่คนดี อย่าหาว่าพี่ลวนลามถ้าหากสนใจโปรดติดตามไปกินข้าวหลามกันในครัว ชนเอ่ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ่ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัวชนเอ่ยชนวาเอ้ยชนเอ่ยชนวาวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันให้นัว ชนเอ่ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว
ชนเอ้ย
ชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัวชนเอ่ยชนวาชนเอ่ยชนวาวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันให้นัว
สวัสดี ค่ะท่านผู้ชม ให้เหมาะสมกับสมัย ในฐานะผู้หญิงไทยก่อนว่าตรวจรายรู้ทั่วหนูคารวะพวกพ้องส่วนพวกน้องไม่ของเกี่ยวเบื่อเข้าลามหิวก๋วยเตี๋ยวรอประเดี๋ยวเธอจะตัว
ไม่เป็นไร
การที่จะเล่นลำตัดต้องฝึกหัดกลับผู้เพลงถึงอยู่ว่าดียังไม่เคร่งก็พอมีเพลงนอกรั้ว ถึงไม่มี เหลี่ยมไม่มีคม ให้เหมาะสมกับรุ่นสาวรู้แสพุงรู้ร้อนหนาวรู้ได้เล่าที่ชั่วไม่รู้แก่ไม่รู้ค่า ไม่รู้หน้าไม่รู้ใจ ไม่รู้ว่าหนุ่มบ้านไหน
ทำไม
มาทำสนใจแบบมั
ไม่มั่วหรอกไม่มั่ว
ว ฉันยกโทษที่น้องชาย ไม่คิดว่าไม้จะลวนลาม รับกระบอกข้าวหลา
ทำไม
มไปฝากไอ้ดำสองตัว
โอ้โห เอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ้ยชนว่าชนเอ้ยชนว่าวันนี้ได้มามาต้องว่ากันให้นัว ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ้ยชนว่าชนเอ้ยชนว่าวันนี้ได้มาต้องว่ากันให้นัว ดูสิทำเป็นอวดดี ขนาดฉันมีของฝากแกพูดมาได้ไม่กระดากปากของแม่ทูลหัวจะเอาของฝากของฉันให้หมาที่บ้านมันกินแกพูดอย่างนี้มันดูหมิ่นใครได้ยินรู้ทั่วอันคนเราดีหรือไม่ดีหาใช่อยู่ที่หน้าตาต้องดูจริตกิริยาดูรีลากันให้ทั่วอะไรพี่ลูกหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวท็อป ดูดูอะไรลีลา
ดูรีรา
รีราไม่ใช่เหรอ
รีรา
ลีลา
รีรา
ลีลา
อะไรอะไร อ่านว่ารีรา
เออรีราก็ลีลาเอ้ย
ใครบอกลีลา
แล้วตกลงจะลีลาหรือว่ารีรา
ลีรา
เออ
ดูรีลากันที่ทั่วแค่ดูเอวดูข้างแค่ดูหลังดูหน้าดูไม่พอพิจารณาดูที่ว่าดูมัวต้องดูให้ถึงภายใน
เหรอ
ดูให้ถึงใจของเจ้าว่าใจดำหรือใจขาวว่าใจสาวคุณหรือมัว หากดูจนเข้าใจ เห็นนอกในจนหมดสิ้น
อือฮะ
เบื่อข้าวหลามหรือยุพิน กินโอวันตินเอาไหมตัว
โอ้โห
ชนเอ่ยชนการมาทา
ฉันกันมาราประ
ฉันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ่ยชนการ
ฉันเออฉันกันมาราประฉันไม่ได้วันที่กลัว
ชนเอ่ยชนว่าชนเอ่ยชนว่าวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันให้นัว
วันนี้ได้มาไม่ต้องว่าพี่ดู
ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัว ชนเอ้ยชนกันมาท้าประชันไม่ได้หวั่นไม่กลัวชนเอ้ยชนว่าชนเอ้ยชนว่าวันนี้ได้มามันต้องว่ากันที่นัว
หน่อยมาทำปากกล้ามาต่อว่าเรื่องของฝากพูดมาได้ไม่กระดากปากของพ่อทูลหัวมีข้าวหลามกระบอกเดียวมาเที่ยวแข่งให้เขากินพูดอย่างนี้สิดูหมิ่นใครได้ยินรู้ทั่วอันคนเราดีหรือไม่ดีหาใช่อยู่ที่หน้าตาต้องดูจริตกิริยาดูรีรากันให้ทั่ว
ทำไม อะไรนะอะไรนะ
รีรา
รีรามาอย่างไงเนี่ย
อะแยะก็รีราไง
มันลีลาไม่ใช่รีรา
เออลีลาก็ลีลา
เออ
ต้องดูจริตกิริยาดูลีลากันให้ทั่วว่าดูเอวดูหลังว่าดูข้างดูหน้าดูไม่พอพิจารณาดูที่ว่าดูมัวต้องดูให้ถึงภายในดูให้ถึงใจของเจ้าว่าใจดำหรือใจขาวใจใครเราคิดมัว
ข่าวไหม
ไอ้ฉันก็พอจะเข้าใจ
ทำไม
มองเห็นได้แค่ดมกลิ่น
ดมกลิ่น
ฉันเบื่อเบื่อโอวัลติน
อ้าว
ฉันอยากจะกินเม็ดบั
นั่นมัน
ว
ชนเอ้ยชนกันมาถาฉันไม่ได้วันไม่กลัวชนเอ้ยชนว่าชนเอ้ยชนว่าวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันที่นัว ชนเอ้ยชนกันมาถาประชันไม่ได้วันไม่กลัว ชนเอ้ยชนกันมาถาประชันไม่ได้วันไม่กลัวชนเอ้ยชนว่า ชนเอ้ยชนว่าวันนี้ได้มาไม่ต้องว่ากันที่นัว